แล้วนั้นนะแม่ผมก็อยู่แค่นั้นนี้นะไม่ต้องห่วง นุ่นดูนุ่นดู โอ้ใหญ่จังเลยว้าวสวยมากมากเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้
อ่า นี่ เจ้าหนู
อะเจ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าผี ไอ้แล้วลุงเป็นใครอ่ะ
โอ้โห เรียกซะแก่เลย
คนเรามันบอกอายุเนี่ยนะ
แล้วทำไมหนูถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะ ไม่มีเพื่อนเหรอ
ไม่ต้องพูดเลย คุณลุงก็อยู่ที่นี่คนเดียวเหมือนกันนั่นแหละ
อยากรู้ไหมล่ะ ว่าทำไมฉันถึงอยู่คนเดียวน่ะ ฮ่า วันนี้ก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไรอยู่ดี เหนื่อยชะมัดเลย
อ้าว กลับมาแล้วเหรอ เอลวิส
ฉันกลับมาแล้วล่ะ นี่อาหารของนาย
อ่ะ ขอบใจนะ นี่มีคนส่งหนังสือมาให้นายด้วยล่ะ แต่ฉันว่านายอย่าอ่านมันเลยดีกว่านะ มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ
ถ้านายพูดอย่างนั้นฉันจะไม่อ่านมันก็ได้นะ
ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันนอนดีกว่า
โอเค ฝันดีนะ จดหมายคงอยู่ในกล่องนั่นสินะ ขอฉันอ่านหน่อยแล้วกันนะ ถึงเอวิส เวอริกิส ท่านจงทำตามสิ่งเหล่านี้
อย่างนี้เอง
เพื่อพัฒนาท่านไปอีกขั้นหนึ่งจริงนะ
ไม่จริง
ต้องทำจริงๆเหรอเนี่ย ฉันต้องขอโทษนายละกันนะ แต่ฉันจำเป็นต้องทำมันจริงๆ คงต้องทำลายหลักฐานพวกนี้ทิ้งด้วยล่ะ ลาก่อนนะ เพื่อนของฉัน พวกเธอคงเดาสถานการณ์กันออกใช่ไหมล่ะ อะ เอาละ เอาเป็นว่านี่คือเรื่องของฉันละกันนะ เจ้าหนู แต่ว่าเจ้าหนูคงไม่ได้ยินอะไรแล้วล่ะ
เนี่ยมันอะไรกันเนี่ยเวียนหัวไปหมดแล้ว
เพราะตอนนี้คงติดอยู่ในพะวงของฉันเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น
หยุดเดี๋ยวนี้ คุณถูกจับกุมข้อหาลักพาตัวเด็กแล้วคุณบาทหลวง
เอ๋ ลักพาตัวงั้นเหรอ เด็กนั่นอยากอยู่ที่นี่กับผมเองต่างหากล่ะครับคุณทหาร ฮ่าย แย่จริง
ส่งตัวเด็กคนนี้มาให้ผมเดี๋ยวนี้
อ้าย ก็ได้ก็ได้ครับ นี่เจ้าหนู ออกมานี่สิ
มาแล้วครับคุณลุง
นี่ไงครับคุณทหาร ผมเอาเด็กมาให้แล้วนี่ไง
ให้ผมทำอะไรเหรอครับ
หนูไม่ต้องทำอะไรหรอก แค่คุณทหารมารับตัวหนูไปแล้วล่ะ ไปอยู่กับคุณทหารนะ จะได้ปลอดภัย
นี่หนูมาหลบข้างหลังนี่มา อยู่เฉยอย่าทำเป็นตุกติกเชียวนะ เข้าใจไหมไอ้อ้วน
โห หุ่นขนาดนี้เรียกอ้วนซะแล้ว
หนูไม่เป็นไรนะเขาเลิกทำอะไรไม่ได้แล้วมันนี่กันมา
แล้วผมไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรเขาไม่ได้ทำอะไรฉันหน่อย
อาหารมาอยู่ตรงหน้าทั้งที จะปล่อยให้กลับไปง่ายๆ มันก็น่าเสียดายนะ
เสียอะไรแปลก
จะทานแล้วนะครับ
โอ้ไม่เขาโดนแดกไปแล้ว
ฉันชื่อ Alvis Verrigis เป็นบาทหลวงของเมืองเซนจูรี่เอ็มไพร์ ฝากตัวกันด้วยนะ
เอลวิส เอลวิส
ทุกคน
ไอ้เหี้ยเอลวิสตื่นเดี๋ยวนี้ <coughs> ท่านเนี่ยประจำเลยนะ ตื่นสายอีกแล้วเนี่ย ถ้ามีครั้งหน้าข้าจะไม่ปลุกท่านแล้วนะปล่อยให้ไหลตายไปเลย
ขอโทษด้วยนะ อย่าโกรธข้าเลยนะ โทลิน อย่าเพิ่งไปสิ โทลิน นี่มันใกล้มากี่ครั้งเองนะ ยกโทษให้ฉันเลยนะ
ไม่รู้ไม่รู้ อย่ามายุ่ง ถ้าทำอะไรก็ทำเลย ไม่เกี่ยวกับข้าหรอกนะ
เดี๋ยวข้าซื้อขนมมาเลี้ยงก็ได้ หายโกรธข้าเถอะนะ โทลิน